พี่เป็นคนแฟร์มากเลยนะครับ ขอจับมือ
อ๋อค่ะ
หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว นี่คือเสียงจริงของผม
มันต้องเป็นเงิน
คือถ้าไม่มีเงินออกไปก่อนนะคะ ลูกค้าต่อคิวอยู่ คุณคะออกไปก่อนค่ะ ลูกค้าต่อคิวอยู่
เออค่ะ
รับอะไรดีคะน้อง
แม่ค้าคนเก่านี่ไปไหนเหรอคะ
อ๋อพี่สาวพี่เหรอคะ พอดีแกไม่สบายเนี่ยพี่มาขายของแทนเนี่ย แล้วตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลหลายวันแล้วเนี่ย ไม่รู้ค่ารักษาเท่าไหร่เนี่ยพี่หาเงินเนี่ยไม่รู้จะพอไหมเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย คือเขาเป็นลูกค้าประจำของแม่ค้าคนเก่าอะค่ะแล้วเขาก็จะเอาใบไม้มาแลกกับข้าวทุกวันเลยอะค่ะ
ฮะ พี่สาวพี่ ให้เขาเอาใบไม้มาแลกกับข้าวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาไม่มีเงินนะคะแล้วเขาเข้าใจว่ามันเป็นใบไม้เป็นเงินนะคะ
คือตอนนี้ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วพี่สาวพี่ก็เข้าโรงพยาบาลอยู่จะมาเอาใบไม้มาแลกข้าวหรืออะไรไม่ได้ตอนนี้พี่ต้องการเงินอย่างเดียวเท่านั้นเพราะต้องไปจ่ายค่าโรงพยาบาลให้พี่สาวพี่
ค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆแบบนี้ คุณต้องเข้าใจนะคะ ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ